ตอนนี้ที่บอกว่าหลานเข้าไปหาตา มันไม่ยอมนะคะ จริงๆ มีคนคอมเมนต์บอกว่าเข้าใจค่ะ เมื่อว่าแม่มีวาสนาต่อสิ่งใดไม่ต้องเรียกร้องถึงเวลาก็มาเอง เมื่อสิ้นวาสนาก็ต้องจากกัน ไม่มีหนทางรั้งไว้นะคะ อันนี้คือคุณป้านะคะเนาะ คุณป้า คุณป้าก็ไม่ได้คิดอะไรนะคะเนาะ มันพ่อแม่คือผู้มีพระคุณสูงสุด ลุงยังไม่เคยว่าตาเลยนะคะ จริงๆ ลุงยังไม่เคยว่าตา ลุงบอกยกไว้เหนือหัว คนเป็นพ่อแม่ ความทรงจำวัยเด็กสง่างามใช่ค่ะ แล้วก็น้องผู้นางฟ้าตัวน้อยผู้เสียชีวิตก็รักพี่โอมกับพี่มนต์มากเลย เห็นไหมนะคะ ป้าพึ่งอย่าพึ่งใจอ่อน เข้มแข็งไว้ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นหลับหูหลับตาใส่ใจ เชื่อคุณป้าได้เลยนะคะ พูดแล้วแอดขนคิงลุกนะคะ นี่อ่านใต้คลิปคอมเมนต์นะคะ ขนคิงลุก ป้าแตนบอกแล้ว ป้าแตนขอเรียกครอบครัวนะคะ ป้าขอเรียกครอบครัว วันนี้ป้าขอเรียกครอบครัว เพราะทุกอย่างนะคะ ยังไม่จบ ป้าเรียกครอบครัว วันนี้ป้าแตนเรียกครอบครัวนะคะ เอฟ ซี ป้าเรียกครอบครัว ป้าไม่ได้ค่ะ พ่อแม่มีคนเลี้ยงลูกได้หลายคน ลูกเลี้ยงพ่อแม่ไม่ได้ พ่อแม่แล้วแกปลดเกษียณได้แล้ว คนแก่ก็ยังเหมือนไม้ใกล้ฝั่ง วันนี้ไม่ได้ปลดเกษียณนะ ตาไปขี้ข้าไอ้ปลายนานะ จะบอกให้ เอฟ ซี เป็นขี้ข้าไอ้ปลายนานะ ทำนาให้มันแดกนะ เอฟ ซี ตามให้กำลังใจสามปีแล้วอดทนอีกนิดหนึ่งนะคะ กว่าจะผ่านไปได้ แต่ละวันจนถึงวันนี้ อยากให้กำลังใจลุงป้าอยากรู้ อยากว่าป้ามีสติมาก บางครั้งเจ้ากรรมนายเวรอยู่ในรูปของญาติพี่น้องใกล้ชิดอะไรที่เหนือการควบคุม ต้องทำใจนะคะป้าระวังอย่าเข้าไปอยู่ในเกมที่คิด เขามีกรรมของเขาและกรรมของตนเองเข้มแข็งมีสติเอาใจช่วยลุงป้านะคะ นี่คือเรื่องจริงฟังป้าต่อนะคะ
เขาเรียกว่าอะไรดี หลานยังไม่ทันได้กลับเลยลูกยังไม่ทันลูก ป้ายังไม่ได้กลับบ้านเลย อินุสุดแสบขอบคุณมากค่ะสำหรับสติกเกอร์อุดหนุนเสื้อผ้าวันนี้ก็เยอะเลยขอบคุณมากค่ะ คือลูกๆป้ามายังไม่ได้กลับไปจะประดงเลยมันทำคลิปแล้ว
อืม
มันทำคลิป
<chuckles>
ว่าน่าเกลียดมากทุกคนทั้งที่เขามาเนี่ยเขาไม่ได้สนใจหรอก ว่าเขาเคยมีนงมีน้าเขาเคยเขาไม่ได้สนใจ เขาสนใจแค่พ่อใหญ่กับแม่ใหญ่
ใช่ กับตา
แค่นั้นเอง ส่วนอื่นๆนะเขาไม่ได้สนใจหรอก
ใช่
เขามาสนุกสนานกับเพื่อนเขา แต่ไอ้ตัวที่เอาไปพูดเนี่ย มันระยำตำบอล
<chuckles>
บรรยายแต่การแต่งตัว
โอ้
เขาก็แต่งตัวสุภาพเรียบร้อยดี เอาไปพูดซะเป็นพงเป็นแผน
อื
เป็นคอนทงคอนเทนต์
ม <chuckles>
ไอ้ตัวเองอ่ะ ขนาดเขาไม่ได้ไปหาก็ยังทำคอนเทนต์ว่า เขาเรียกว่าอะไร ว่าเรื่องลูกหลานเนี่ย
<chuckles>
มากกอกอย่างงู้นอย่างนี้ จะเข้าอย่างงู้นอย่างนี้ ตัวเองแท้ๆที่เอาไปทำเป็นคอนเทนต์เนี่ย
<chuckles>
แถมคอนเทนต์ตัวเองก็ต่ำมาก
หน้าด้านนะคุณป้าเอ๊ย
ต่ำมาก เพราะว่าเด็กๆที่เขาเล่นกันเขาไปเล่นเนี่ยเขาไม่ได้มีอะไร เขาไม่ได้คิดอะไร แต่ไอ้คนตัวโตเนี่ย
อืม
โตแต่ตัวสมองมันไม่โต ใจมันก็ต่ำ อยู่ๆก็ไปพูดให้เขา จะเอาหลานมาเป็นฉาก เอาลูกมาเป็นฉากบังหน้าให้ลูกเข้ามาก่อน
โอ้
จะบอกให้นะว่า ก่อนก่อนจะมาอมน้ำมนต์ก็บอก
<chuckles>
ถ้าเป็นพ่อใหญ่กับแม่ใหญ่เนี่ยเขาจะเข้าไปไหว้อยู่
ค่ะขายของไหมจ๊ะ
แต่ถ้าเป็นคนอื่นเขาจะไม่เข้า
ไม่ขาย ขายแต่วันเสาร์
ฟังเอาไว้นะหูน่ะลูกว่ายังไงอ่ะ
บางทีสองเสาร์ก็ไม่ไปไปเสาร์เดียว เมื่อวานก็ลา
ถ้าเป็นพ่อใหญ่แม่ใหญ่เนี่ย
กลัวตลาดหายเฉยๆตลาดมันหายาก
ลูกก็จะเข้าไปกราบไปไหว้อยู่
ไม่ไปค่ะ พี่สาวไม่ได้ไป
แต่ถ้าเป็นคนอื่นน่ะ เขาไม่เข้า
ขายวันเดียว พี่สาวเป็นคุณนายอยู่บ้านไม่ได้ทำอะไร ลูกข้าวเหนียว
ลูกคิดอย่างนี้
ทำแต่กับข้าวให้ลูกให้เต้าให้ผัว
แล้วเขาคิดอย่างนี้ด้วย
นะคะ
ไม่ได้บังคับไม่ได้อะไร
ขายของเพียงแต่เสียดายที่เฉย ๆ
แล้วจำไว้เลยว่า
เป็นคนไม่ค่อยได้ทำอะไรนะคะ
ถ้าไม่จำเป็นเนี่ย
เป็นคนไม่มีงานทำนะคะ
ถ้าไม่มี
เป็นคน
มีตามียายอยู่
ปลดเกษียณนะจ๊ะ ถ้าไม่ปลดเกษียณคงได้ไปกกอกสี่กอนะคะ
ลูกไม่เข้าแน่นอน อมน้ำมนต์ก็ไม่เข้าไปแน่นอน
ลำบากแต่ก่อนนะคะแต่เราสุขสบายยามแก่เฒ่านะคะ
ไม่ต้องกลัว
หาเงินก็มีงานของตัวเองนะคะ
คำพูดคำจาเนี่ย
มีงานกิฟฟารีนนะคะ
ยังไม่ทัน
เป็นรายได้ของตัวเองนะคะ
ไปไหนเลย ลูกหลานยังไม่ทันได้ไปไหนเลย
<chuckles>
ก็ทำคลิประยำตำบอลออกมาแล้ว
คุณบยาสวัสดีเจ้า คุณบยา ขอบคุณมาก ๆ นะคะที่มาเยี่ยม คุณบยาจ๋า สวัสดีจ้ะ นะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณมาก ๆ นะคะที่มาเยี่ยมเยียนน่ะค่ะ
แล้วตอนนี้เป็นไง
<chuckles>
ติดต่อพ่อไม่ได้ใช่ไหม
ตาหายใช่ไหมเนี่ยก็เพิ่งมาฟังเนี่ยค่ะ ตาเสียใจนะคะ
เพราะอะไรเขาถึงไปอ่ะ
ตานี่แทบอยากจะฆ่าตัวตายนะจริงๆนะแต่แกก็รักเมียเนาะอยู่กับ ลูกกับเต้าไม่เหมือนผัวเมียไม่ไม่เหมือนกันนะ พ่อตายแอดเสียใจนะแต่ยังไม่เท่าผัวตายนะจริงๆ
พวกมึงทั้งบ้านเนี่ย
พ่อแอดอาจได้ได้พ่ออาจจะ
ทั้งบ้านเขาเป็นห่วงเขาหรือเปล่าเขาขี่มอไซค์ไปคนเดียวตั้งไกลอ่ะ
ป่วยนะคะเนาะ อืม
เขาอยู่ไหนก็ไม่รู้ตอนเนี้ย
นี่นะคะ
พวกมึงสามสี่คน อะไรกันนักกันหนา
นะคะตาแกเป็นอะไรตาหายวะ หลานไปไอ้แป้งนะก็ว่าให้กะ ขึ้นป้ายังไม่ทันหนี
ดูแลครอบครัวตัวเองก่อน
นี่แหละกำลังมาฟังป้านี่แหละ
ส่วนโอมน้ำมนต์เนี่ยไม่ต้องไปยุ่งกับเขา
อืม
เขาอยู่ของเขาดีๆเขามาเขาก็มาดีๆ
ป้าอยากได้อะไรป้าเขามีเยอะแยะ <laughs> บักง่าวบักหา
แล้วเขารู้จัก มีสัมมาคารวะด้วย
บอกว่ากลัวป้าไปเอาอะไรมันอืม
รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่
ไอ้ควาย
ห่วงคนในครอบครัวตัวเองอ่ะ
<laughs>
ไปตามเขาให้เจอ
กลัวป้าไปเอาของมันวะ <laughs> บักบักปลายนา บักนอนนาบักปลายนา
กูเข้าใจว่าตอนเนี้ย ใครโทรไปก็ไม่ติดใช่ไหม
อืม
ใครโทรไปหาก็ไม่ติดใช่ไหม ที่พูดนี่ไม่ใช่อะไร คือรู้สึกว่า ทั้งประเทศเนี่ย รู้สึกว่า พวกมึงนี่เป็นลูกที่ สุดยอด ไม่เคยคิดได้เลย พวกมึงนี่เป็นลูกที่ สุดยอด ไม่เคยคิดได้เลย ว่าตัวเองทำตัวยังไง
เฮ้ยปวดหัวแทนป้าสงสารนะสงสารป้าจริงๆอะ คนเป็นลูกเนาะ
ป้าว่าจะไม่พูดนะทุกคนแต่ว่า
พ่อมันพ่อแม่มีคนเดียวนะ
มันเป็นอะไรที่
นะคะ เรามีเงินกองท่วมหัวยังหาตังค์ไปซื้อพ่อแม่ไม่ได้นะ
คือ ลุงป้านี่คนโตอยู่นี่
เอฟ ซี ลูกข้าวเหนียวเข้าใจไหม
อยู่ๆเขาก็บอกว่าเขาอยากมากกอก
พี่อยู่กับแม่พี่อ่ะ ลูกข้าวเหนียวอย่าบอกว่าเมื่อไหร่จะไปหาลุงหาป้า ลูกข้าวเหนียว
ก็หาจังหวะอ่ะโอเควันนี้มาได้ก็มา
แม่พี่แปดสิบกว่า
มาเขาก็กลับไปเขาไม่ได้นอนค้างด้วยซ้ำไป
เราไปทำกับข้าวดีกว่า <laughs> ลูกข้าวเหนียวเย็นนี้กินอะไรจ้าพี่ พี่เพิ่งพี่พี่เพิ่งกินข้าวเช้าไปเมื่อกี้นี่ ลูกพี่มาตอนเย็นน่น สามีพี่มากินข้าวแล้วผัดสตอ
อยู่เพื่อนบอก ไม่ได้ใส่แบต คิดถึงเพื่อนๆเขาเตรียมขนมมาเยอะ
ของกินเยอะแยะ ของกินพี่เยอะแยะลูกข้าวเหนียว
น้ำมนต์นะเขาเตรียมขนมมาตั้งเยอะเนี่ย ยังไม่ได้ให้เลยพากันเล่นกันทั้งวันเลย วันนี้ขอตังค์แม่บอกแม่เดี๋ยวไปซื้อเกมเศรษฐีมาเดี๋ยววันเสาร์หน้ามา จะเอาเกมมาเล่นกับเพื่อนๆความคิดเขาก็ไม่ได้คิดอะไรที่มันมากไปกว่านั้น
เห็นไหมเด็กกันเนาะเขาก็คิดถึงบ้านเขาเนาะค่ะ <chuckles> ค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านนะคะ